เมียมีชู้ ผัวรู้ แต่ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายต้องอยู่ร่วมกันเราสามคน ชีวิตในต่างแดนสำหรับคนที่คิดจะมาเป็นคู่ หรือคิดจะให้เมียมาทำงานเมืองนอก คิดดูดีๆนะครับผมนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเมียเราหรือผัวเรานะครับผม ชีวิตในต่างแดนนี่คือเรื่องจริงที่ผมจะเอามาแชร์ให้พี่น้องได้ดูนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ อันนี้ก่อนฟังนะครับนะ มื้อนี้สนอง วรรณษากะมีเรื่องมีเล่าวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเล็กน้อยสำหรับเรื่องชู้ชู้สาวสาวบ่าวๆนะครับเด้อในต่างแดนนะครับเนาะ ต้องกราบขอประทานอภัยสำหรับผู้ที่ว่า เป็นหยังคือยังเอาเรื่องของคนอื่นมาเว้านะ เอาเรื่องของคนอื่นเขามาเว้าเฮ็ดหยังนะครับ ผมก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับผม ถ้าหมู่เจ้าคิดแบบนั้นหมู่เจ้าไปเบิ่งเลย ช่องใหญ่ๆ ช่องคนติดตาม 4 ล้าน 5 ล้านน่ะ เขาเอาเรื่องคนอื่นมาเว้าทั้งเบิดเลยนะครับผม แต่ว่าต้องขออภัยล่วงหน้า ถ้าผมดึงขึ้นดึงลง เพราะว่าคนถามมาหลายว่า อยู่คนเดียวทำไมต้องใส่แมสอนามัย ผมต้องใส่นะครับผม เพราะว่าหยัง มันหนาว ลมพัดแฮง ปากมันแห้งครับ เว้าดูๆ เว้าโดดๆนะครับเด้อ เอา เว้าหลายอย่างห่าง เข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ผมไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศประเทศหนึ่ง อันนี้บ่บอกประเทศดอก มันสิเสียหายของเขานะครับผม มีคู่ผัวเมียคู่หนึ่งมานำกันจากบ้านนะครับผม ไปทำงานด้วยกัน เป็นคู่ผัวตัวเมียกันจากบ้านเลยนะครับผม ไปทำงานอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ผมไปทำงานด้วย กิตติศัพท์ของผู้หญิงคนนี้ เท่าที่ผมฟังมา ก็ไม่ธรรมดานะครับผม เพราะว่าการที่ผู้หญิงไปเฮ็ดงานเมืองนอกสมัยก่อนนะครับผม สมัยก่อน 10 กว่าปีขึ้นหลังนี่ ผู้หญิงที่จะไปทำงานเมืองนอกมีน้อยมากนะครับผม พอมันไปแล้วคนมันมีน้อย ผู้หญิงมีน้อย มันก็เป็นที่ต้องตาต้องใจกับใครหลายๆคน มันไม่สนว่าลูกใครเมียใครนะครับผม นะ มันมักเบิ่งโลดนะครับผม มันมักเบิ่งเมียเขานะครับเด้อ อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าผู้ใดคิดว่าผมแต่งเรื่องกะแล้วแต่หมู่เจ้านะ ผู้หญิงคนนี้เท่าที่ผมเคยฟังมา คนเก่าเพิ่นเว้าสู่ฟังว่า ขนาดมากับผัวเจ้าของนี่ เพิ่นก็ยังไปนอนกับคนอื่น บางมื้อผัวไปนำเอา ผัวไปนำเอาเมียอยู่แคมป์ผู้อื่น ไปก็บ่ไปให้เมียนี่ย่านเมีย เมียสิไปไสกะคือจำเป็นยอม เมียนะครับผมแต่ก็ไปเอื้อนเอาเมียขึ้นมาเฒ่ามาหาข่อยซามาข่อยสิพากลับไปนอนห้องสินะ ฮู้ว่าเมีย ไปนอนกับคนอื่นนำไปหาเมียไปเอื้อนเมียกลับมานอนห้องเมียฮ้องออกมาด่าตั้งแต่ห้องชายชู้พุ่น ผู้ผัวกะปากบ่ได้ นะครับ เรื่องราวแบบนี้ก็มี นะคนหนุ่มคนแน่นมันก็มักบัดที่นี่เพราะว่าแกก็อายุเยอะเด้อคนอายุ40แล้วเนาะอันยายนั่นวันต่อไปสมัยนั้นนะครับ นะ40กับ40แล้วคนหนุ่มคนแน่นมันเห็นผู้เฒ่าบ่เฒ่ามันก็บ่สนแล้วมันอึดมันอยาก อันนี้คือความเป็นจริงนะครับพี่น้องมันล้ำเบิดแล้วบ่ได้ว่าแล้วนะครับเพิ่นนี่ก็เห็นคนหนุ่มก็มักแล้วผัวเจ้าของก็อายุก็ซ้ำเจ้าของมันก็เฒ่าเนาะเพราะอายุ20 30กว่ามันก็ล้ำล้วนแล้วมันมักเนาะ ตามใจเขาบาดนี้ เอาเงินเอานั่นเอานี่ซื้อบงซื้อเบียร์ไปเลี้ยงผู้บ่าวซะแล้ว ติดเขาแล้วบาดที่นี่ผัวก็นำไปเอา บาดที่นี่นั่นนี่ปากเริ่มแห้งแล้วเลี้ยงแล้วมันก็ผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนในที่สุดผมก็ได้ไปทำงานอยู่ในหมู่บ้านนั่นนะครับพอผมไป เพื่อนก็ใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว3คน ผัวแล้วก็สู้แล้วก็เมียเพื่อนนั่นแหละนะครับ ผมต้องขออภัยนะครับที่ต้องเว้าเรื่องแบบนี้อยากให้พี่น้อง รับทราบว่า คนที่มาเฮ็ดงานเมืองนอกแล้ว บางคนบ่ได้ส่งเงินนี่เพราะอีหยังเพราะติดในนี่แหละครับผมติดหอยนะครับเด้ออันนี้คือความเป็นจริงเนาะ บัดที่นี่ พอใช้ชีวิตร่วมกันกับมันก็บ่แม่นว่าก็สิมานอนนำเมียเขาให้เมียให้ผัวเขาเห็นก็บ่แม่นดอกมันก็มีโอกาสของเขาอยู่ สนิทที่ว่าไปเฮ็ดงานอาร์ไบ <coughs> ไปเฮ็ดงานอาร์ไบนี่ นั่งมอเตอร์ไซค์ไปนำกันซ้อนสาม ผัวเป็นคนขับ เมียนั่งกลางชายชู้นั่งกอดเอว <laughs> เมียเขาไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้องไปเฮ็ดงานนำกันไปรับอาร์ไบนำกัน แล้วมาที่นี่เรื่องราวมันเป็นไปว่า ทำงานจนครบสัญญาจ้างผัวกับเมียมานำกัน พอครบสัญญาจ้าง ผัวกลับบ้าน ส่วนเมียกลับเมียบ่กลับครับ นะฟังผมเข้าใจว่าบางคนว่าคนไทยฟังไม่รู้เรื่องว่าซั่นผมต้องขออภัยหลายๆนะครับเด้อ อันเว้าไทยมันก็บ่คล่องเนาะครับเนาะ ทำงานจนครบสัญญาจ้างผัวชวนเมียกลับเมียไม่กลับ เมียก็เลยอยู่ต่อเมียอยู่เป็นผีน้อยนะครับผมใส่คำว่าผีน้อยก็แล้วกันอยู่เกินเวอร์วี่ เฒ่าแก่ก็ให้อยู่เพราะว่ามันบ่มีคนนะครับก็เลยให้ผู้หญิงนี่อยู่ พอผู้หญิงอยู่ ชายชู้ก็พอดีเลย ผัวเจ้าก็บ่อยู่แล้วก็พอดีเลยก็มาประจำอยู่หั่นเลยนะครับพี่น้องแต่ว่าทำงานคนละนายจ้างนะ ทำงานคนละนายจ้างนะครับอันนี้ต้องเข้าใจตามนี้ เฮ็ดงานแล้วยามมื้อแลงก็มาหากัน ถ้าช่วงที่บ่มีงาน กะไปรับอาราไบนำกัน ยายคนนี้กับชายชู้นี่ก็ไปรับอาร์ไบต์นำกัน เรื่องราวมันก็เปลี่ยนไปในที่สุด ผมก็ได้ไปรับอาร์ไบต์นำกันกับเพิ่น <laughs> ถึงได้รู้ถึงได้คุยกัน นะครับ ถึงได้คุยกัน นะบางมื้อกะผู้ชายกับมาบ้างบ่มาบ้างเพราะว่าทำงานคนละนายจ้างมันงานบ่คือกัน แต่ว่าผู้เมียนี่ ก็ไปประจำเป็นอาร์ไบต์ประจำอยู่หั่นเลยเพราะว่างานเจ้าของมันบ่หลาย นะครับเพราะงานบางประเทศนี่มันสิเป็นช่วงๆไปนะครับเด้อ ผู้เมียเพิ่นนี่ ยายอันนี้ก็สิเว้าละเว้าให้ผมฟังว่า เพิ่นบ่เคยเว้าดีกับผัวจักเที่ย แต่งกันก็แต่งกันแบบบ่ได้มักบ่ได้ฮักดอกอยู่นำกันซื่อๆบ่เคยเว้าดีกับผัวจักเที่ย มีแต่เว้ามีแต่คือเว้าบ่ม่วนนั่นล่ะจักสิว่าจั่งใดนะครับพี่น้อง ซักผ้ากับผัวซักเฮ็ดแนวกินกับผัวเฮ็ดแกว่าพี่บ่เคยเฮ็ดดอกมีแต่ผัวพี่เฮ็ดนั่นล่ะ มีแต่ผัวพี่เฮ็ดอย่างเดียว มันบ่เฮ็ดก็ไล่มันหนีแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ บ่ได้สนใจเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้สนใจเลยนะครับผม นะเพิ่นก็เว้าเพิ่นล่ะเป็นคนเว้าสู่ผมฟังเอง นะแล้วบัดที่นี่ ในแคมป์นั้น หลายมื้อหลายเว้นมาหลายเดือนมาคนเก่าเขากลับบ้าน เอาคนใหม่เข้ามา เอาคนใหม่เข้ามาบัดที่นี่โอ้คนมาใหม่นี่บัดของแท้บัดที่นี่ คนมาใหม่นี่เสือเลยครับเป็นเสือเลยล่ะวันต่อไป เป็นเสือคนผู้ใหญ่หน้าตาดีรูปร่างใหญ่แล้วก็เฮ็ดมาพร้อม นะครับผมเฮ็ดของมาพร้อมเลยวันต่อไปเสือมาบักอย่างคักเลยวันต่อไปว่ามันบักเขียดำพู้นแล้วนะครับผม บัดที่นี่ ผู้หญิงผู้นี้มาเฮ็ดงานอยู่แคมป์นี้ประจำเพิ่นมาประจำอยู่แคมป์นี้อยู่แล้ว นะกลางวันก็มาเฮ็ดงานแคมป์นี้มาเจอคนใหม่อายุไล่เลี่ยงกัน เพราะว่าคนเก่านั่นมีตั้งแต่คนหนุ่มอายุ20กว่าปีมีแต่อายุ20กว่าปีเท่าที่ผมไปเฮ็ดงานนำโอ้ยล้มล้มล้ม โอ้ยรถจักรยานล้มนะครับขออภัยหลายๆเอาโทรศัพท์มัดใส่จักรยาน คนเบิ่งเป็นแสนๆกับมัดใส่จักรยานจังซี่แหละครับพี่น้อง คลิปผมก็ดีมัดใส่ท้ายจักรยานนี่ บัดที่นี่เพิ่นละมาเจอของใหม่บัดที่นี่ เพิ่นมากับชายชู้กับมาก็จริงเด้แต่ว่าตาเพิ่นนึกสิงใส่อันผู้บ่าวมาใหม่พุ่นบัดที่นี่ นะผมก็บ่รู้นะว่าเพิ่นไปปิ้งกันตอนใดแต่ผมก็ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นอยู่แต่ว่าตอนที่ อันชายชู้เพิ่นมานำกันนี่โอ้ยให้ว่าไปเฮ็ดงานข้างกันนั่นเว้ากันอุ๋งอิงอุ๋งอิงอันนี้ผมก็ยังบ่รู้ จนสุดท้ายเป็นหยังผมถึงรู้ พี่สาวคนนี้น่ะไปสั่งเบียร์ผมผมก็เป็นพ่อค้า <laughs> ผมเป็นพ่อค้า นะผมเป็นพ่อค้าเพิ่นก็สั่งเบียร์ผมมากิน สั่งเบียร์ให้ผมนี่เอาเบียร์ไปลงแคมป์นี่แหละแคมป์ผู้บ่าวเพิ่นนี่ละ อันนี้ล่ะก็ผมสิเริ่มรู้แล้วเนี่ยผมเคยได้ยินแต่กิตติศัพท์แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเป็นขนาดนี้เนาะ สั่งเบียร์เอาเบียร์ไปลงแคมป์นั่นแคมป์นี้เด้อเดี๋ยวมื้อแลงไปเอาเงินนำพี่ว่าซั่นว่าอ้าวมันหยังน้อบาดที่นี่เนาะ ผมก็เอาเบียร์ไปลังนึง เอาไปเพิ่นเอาไปเลี้ยงคนในแคมป์นั่นแหละนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเด้อถ้าผู้ใดคิดว่าผมแต่งเรื่องก็แล้วแต่หมู่เจ้าผมบ่ได้บอกให้หมู่เจ้าเชื่อบ่เชื่อ ผมเอาเบียร์ไปผมก็เริ่มสังเกตเอ๊ะมันจังไดเนาะยายนี่ว่าซั่นนะ ไปเอาเบียร์เพิ่นก็กินนำกันหมดทุกคนนั่นแหละ นะ นั่นล่ะเริ่มจากนั้นมานั่นล่ะพวกคนหนุ่มในแคมป์นั้นก็เลยเว้าสู่ฟังว่า เพิ่นมักคนผู้มาใหม่ มักคนผู้มาใหม่เอ้าแล้วผู้เพิ่นมานำกันตลอดนั่นดิเว้ยเพิ่นบ่สนใจ นะเพิ่นเห็นของใหม่เพิ่นสนใจของใหม่คนใหม่ก็เฮ็ดของมาพร้อม <laughs> เฮ็ดของมาพร้อมอันบักใหญ่นึงว่าซั่นว่า เขาเจ้าก็เลยมาติดผู้นี้ว่าซั่นบัดที่นี่ พากันไปนอนอยู่ ตั้งหากเลยไปนอนตั้งหากยามมื้อแลงขี่มอเตอร์ไซค์มาหากันเอาไปเอามาผู้ชายสู้ที่ไปแย่งเมียเขามานั่น ก็ว่าง่ายๆว่าเราก็ซ้ำเราไปแย่งเมียเขามาแล้วพ่อใหญ่อันนั้นก็เป็นกรรมของเรานี่ก็เป็นเรื่องกรรมล้วนๆนี่คือกรรมล้วนๆเลย ก็เลย รู้เรื่อง ว่าผู้หญิงนี่ ที่เจ้าของแย่งเขามานี่มาหาผู้ใหม่ มาหาคนใหม่ นะครับเรื่องเล่านี้อาจจะยาวด้วยครับเด้อ บัดที่นี่รับบ่ได้บัดที่นี่ก็สิคุยกันแบบใดผมบ่รู้ เอาไปเอามานัดคุยกัน อัน ชายชู้คนแรกกับชายชู้คนที่สองนี่ คุยกัน เป็นหยังผมถึงรู้บ่รู้จังได๋สั่งเบียร์ผมมากินคือเก่าแหม ก็เอาสั่งเบียร์ผมแล้วมากินบัดที่นี่ เขาเจ้ามาคุยกันจะคุยกันแนวใดผมก็บ่รู้ละผมเอาเบียร์ไว้แล้วเอาเงินแล้วผมก็หนีไป เอาไปมา คนที่เขาคนเก่าเขายันเขาเลยเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นมาเคลียร์กันว่าซั่น จักเคลียร์กันแนวใดครับพี่น้องบัดที่นี่เอาไปมาเฮ็ดงานไปโดนเติบบ่เห็นเพิ่นมาเฮ็ดงานผู้หญิงบ่เห็นมาเฮ็ดงาน ผมก็ได้ถามคนเก่าเขาว่าเพิ่นไปไส ถูกตำรวจถูกตม.จับส่งกลับบ้านแล้วว่าซั่น <coughs> เอ้าคือว่าจังซั่น อันคือว่าตม.บ่ค่อยลงว่าซั่นเอ้า บ่ลงจังได๋ว่าซั่น อันพ่อใหญ่นั่นแล้วแจ้งตำรวจจับ แจ้งตำรวจจับเมียกลับบ้าน เมียก็ว่าเมียเจ้าของหรือเมียที่เจ้าของญาติเขามา แจ้งตม.มาจับส่งกลับบ้านครับพี่น้องเพราะว่า รับบ่ได้ รับบ่ได้ที่ เจ้าของน่ะแย่งเขามาแล้วโดนคนอื่นไปแย่งคืน รับบ่ได้ ก็เลยแจ้งตม.มาจับผู้หญิงส่งกลับบ้าน นะแล้วมาที่นี่ ผมก็ได้ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นอีกคือเก่าล่ะไปรับงานอาร์ไบต์นำเพิ่นคือเก่าเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังว่า อันผู้หญิงนั่นก็ได้โทรติดต่อกันคือเก่าว่าซั่น เพิ่นผู้นี้ล่ะเพิ่นผู้ชายชู้กกชู้เค้าเพิ่นนี่ล่ะบ่แม่นผัวกกผัวเค้าเด้อชู้กกชู้เค้า โทรคุยกันคือเก่าพะนะโทรคุยกัน แล้วบัดนี้ ทางผู้หญิงนั่นเพิ่นเว้าจังซี่นั่นเพิ่นเว้าเข้าข้างเจ้าของ เพิ่นว่าทางผู้หญิงนี่ว่าขอโทษ โทรมาขอโทษเพิ่นว่าไปมีคนใหม่สินะโทรมาขอโทษเพิ่น ว่าผู้หญิงนี่ว่าน้องขอโทษเด้อที่ไป มีหยังกับผู้ใหม่จังซั่นจังซี่เพิ่นก็เว้าไปแม่นบ่ล่ะ เพิ่นผู้นี้ก็ เลยใจอ่อนเด้อบัดเนี่ย ใจอ่อนเพิ่นผู้นี้ เอาไปมาก็เลยว่า อ้ายน่ะ อันเอาตม.มาจับน้อง น้องกลับมาบ้านน้องบ่มีเงินบาดที่นี่นี่บัดที่บัดมันขี้คักมันนี่ เพิ่นละเป็นคนเว้าสู่ผมฟังเองพ่อใหญ่นั่นละเว้าสู่ฟังเอง ถ้าอยากให้น้องโทรหาก็ส่งเงินมาให้น้องเด้อว่าซั่นว่าเอาแล้วบาดที่นี่ โอ้ยอันนี้หูอันนี้ตกลงมาแต่ยามใดเนาะได้ยินบ่เนาะพี่น้องเว้าตั้งโดนเท่านี้หาขวามเอ้ย ได้ยินบ่เนาะว่าหันว่า บัดที่นี่ อัน พ่อใหญ่นี่ล่ะ โทรหาผู้สาวทั้งบ้านล่ะที่เพิ่นแจ้งตำรวจจับเขาล่ะจับเมียเขากลับบ้านนั่น แต่ว่าโทรหาเขา เขาก็เลยว่าน้องบ่มีเงินแล้วเห็นบ่ล่ะอ้ายแจ้งตำรวจมาจับน้องน่ะถ้าน้องทำงานอยู่หั่นน้องก็มีเงิน น้องบ่มีเงินแล้ว เป็นเพราะอ้ายนั่นล่ะว่าท่าน ส่งเงินมาให้น้องใช้เด้อคันอยากให้โทรหาว่าท่านป๊าดนกเป็ด เอาไปเอามาส่งเงินไปให้เขาพ่อใหญ่ไอ้เนี่ย ส่งเงินไปให้ผู้สาว ไปให้เมียเขาใช้ ทั้งที่เขาก็อยู่กับผัวเขาเพราะว่าเรามักเขาคักพ่อใหญ่นี่ ผมรู้ว่าเรามักยายอันนี้คักอยู่ มักคักจนว่าตัดสินใจแจ้งตม.มาจับเพิ่นกลับบ้านนะครับ เอาไปมาผมถามเอาปะ เจ้าส่งเงินไปให้เพิ่นใช้อยู่บ่ล่ะ ส่งไปแล้วคันบ่ส่งเขาก็บ่โทรมาหา <laughs> คันบ่ส่งไปเขาก็บ่โทรหาพะนะ โอ้ยเอาไปเอามาได้ส่งเงินให้เขาทุกเดือนพ่อใหญ่นี่ก็ได้ นะ นี่แหละเรื่องราวมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องผมก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นคิดจังไดเพิ่นคิดแบบใด ผู้หญิงก็คิดแบบใดผัวก็ไปนำกันไปนำกันแท้ๆแล้วคนที่คิดจากมาเล่นกับเมียเขานี่คิดได้จังได ผมก็บ่เข้าใจคือกัน แล้วผู้หญิงคนนี้นี่ ผมสาบานได้เลยว่าเพิ่นเว้ากับผมเองว่าเพิ่นบ่เคยสนใจผัวเลย และบ่เคยเว้าดีกับผัว ผมก็บ่ขอเว้าแล้วว่า คำบ่ดีที่เพิ่นเว้ามามันเป็นคำอิหยังผมก็บ่เว้าล่ะ ก็ผมก็ขอเอาไว้ในใจผู้เดียวก็คือคำบ่ม่วนนั่นล่ะเว้ากับผัว แนวกินแนวอยากก็มีแต่ผัวเฮ็ดซักผ้าซักแพรก็มีแต่ผัวเฮ็ดว่าซั่นเราเป็นคนเว้าเองนะครับ นี่แหละชีวิตของ คนงานเมืองนอกนี่ เพราะว่าผมเห็นหลายคนเท่าที่ผมลงคลิปก่อนไปคลิปที่ว่าอุทาหรณ์ ชู้รักในต่างแดนคนเบิ่งเดี๋ยวนี้น่าจะ 80,000 กว่าละ4 มื้อ 80,000 ประมาณ 87,000 ผมเบิ่งเมื่อกี้นี่ 87,000 วิว ผมไปเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่ผมปวดใจแทนสงสารครับผม บางคนก็ ผัวไปเฮ็ดงานต่างประเทศส่งเงินมาให้เมียเมียก็ไปมีใหม่ บางคนผัวไปนอกผัวก็ไปมีเมียใหม่ ไปอ่านเบิ่งในคอมเมนต์คลิปเก่าน่ะคลิปที่ผมโพสต์ลงไปคนเบิ่งหลายๆผมเห็นคอมเมนต์แล้วผมปวดใจแทนครับพี่น้อง คอมเมนต์เกือบ 1,000 คอมเมนต์ ผมตอบทุกคอมเมนต์ ถ้าผมมีเวลาผมไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้อง นี่ ผม เสียงนกเป็ด ผมถึงว่า ถ้าผู้ใดใจบ่หนักแน่น บ่ว่าเรื่องใดก็ตามแต่บ่ว่าเรื่อง แม่ย่าแม่ญิงบ่ว่าเรื่องผู้สอนหลอนไส้ ถ้าจิตใจบ่นิ่งนี่ มันก็ยากอยู่ยิ่งสมัยนี้ ผู้หญิงผู้ชายนี่ ไปนอกนำกันได้หลายแห่งเกาหลีแห่งมาได้หลายครับพี่น้องผู้หญิงแห่งหลายแห่ง จักไผเป็นไผ สมัยก่อนนี่ผมมาปีแรกๆนี่ผมไปคาราโอเกะบ่อย ไปบ่อยคาราโอเกะครับพี่น้องเฮ้ยไปร้องเพลงเลยเว้ยตะกี้เนาะ หมู่เจ้าสิเชื่อผมบ่ผู้หญิงหลายกว่าผู้ชาย ช่วงที่ผมไป จักเมียไผจักเป็นโสดบ่โสดโสดทั้งเบิดอยู่ในห้องนั่นโอ้ยม่วนกันคักครับพี่น้อง ผมก็ไปบ่อยตะกี้ตั้งแต่เมียผมบ่ทันมาอันนี้คือเว้าความจริงล่ะผมก็บ่ตั๋วไผดอก โอ้ยอันนี้ก็จะมันตกดีเนาะ จักได้ยินบ่หมู่เจ้าก็ได้ผมเว้าได้ยินบ่ว่าหั่น ผมเอาอันนี้มาใส่เพราะว่ามันลมแห้งแล้วมันลมมันพัดแล้วมันดังวือๆครับมันบ่ดังบ่ม่วน นะครับพี่น้อง ผมไปคาราโอเกะบ่อยตั้งแต่กี้ใหม่ๆน่ะหมู่ชวนไป ทั้งไปร้องเพลงทั้งไปอิหยังไปกินบุฟเฟ่นะครับ หลายคักจนผมว่าโอ้มันหลายปานนี้ที่แม่ย่าแม่ญิงอยู่ในเกาหลีจนผมว่า จักไผเป็นไผ นะครับอันนี้ผมเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆนะสำหรับคนที่มาเฮ็ดงานเมืองนอกแล้วมันบ่ได้เงินได้ทองนี่นี่ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง เรื่องติดหอยนะครับผมบ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายพอปานกันเท่าที่ผมประสบการณ์ที่ผมเคยเห็นมานะครับ ถามผมมาหลายอยากมาเกาหลี ผู้หญิงนี่ผมถามเลยเจ้าคือบ่ให้ผัวเจ้ามา บางคนก็ว่าผัวบ่อยากมา ผมก็ว่า เป็นผัวนี่ผมก็อยากให้ออกมาก่อน ผมบ่อยากให้เมียมาผู้เดียวมันอันตรายคือผมบอกไปเรื่องของยายตุกกี้เรื่องของยายตุกกี้ยังบ่จบนะมีเวลาสิเว้าต่ออยู่ มีคนมากวนมื้อนี้ก็ยังมามื้อนี้ก็ยังมาอีกแล้วนี่อัน I love you เพิ่นสลังแห่เพิ่นมื้อนี้ก็มา มาสวนมาเฮาล่ะ ผมถึงว่าผมบ่อยากให้ผู้หญิงมาเดียวๆ ถึงขนาดมานำกันเป็นคู่ ก็ยังเอาไผเอามันครับอันนี้คือเรื่องจริงในประเทศเกาหลีใต้ผมก็บ่รู้ล่ะปัญหาของเพิ่น มันเป็นปัญหาของครอบครัวเพิ่นผมก็บ่รู้แต่ว่า มานำกันเป็นคู่ กับไผกับมันก็มีครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องจริงเป็นหยังผมถึงรู้ กับผมทำเรื่องพวกนี้ทำเกี่ยวกับ YouTube พวกนี้จักไผต่อไผเนี่ยเขียนหาผม บางคนเมียมานวดมาหยังก็แล้วแต่เอาผัวใหม่ ไปเอาผัวเกาหลีแล้วก็ไปต้มเอาเงินเกาหลีเกาหลีเขากำลังสินำจัดการอยู่ตอนนี้ก็มี จนแกว่า จักผมจะสงสารหรือผมสิสมน้ำหน้าดีพี่สิสมน้ำหน้าเมียเจ้าของเพราะว่าไปต้มเอาเงินคนเกาหลีตอนนี้เขากำลังตามล่า ฟังเสียงว่าเขาจะบ่เอาเงินเลยเขาสิเล่นคนอย่างเดียว คนคนนั้นบอกว่าเอาเรื่องผมไปเว้าเลยพี่ว่าซั่นผมก็เลยบ่กล้าเว้าล่ะ มันก็ยอมรับว่า ก็น่าอีตวนแกอยู่ผู้ชายผู้นั้นวันต่อไปนะครับ บางคนเมียมาเมียก็เป็นอื่นบางคนผัวมาผัวก็เป็นอื่นแจ้งตำรวจบอกผมแจ้งตำรวจจับเมียบอกผมแจ้งตำรวจจับผัว ผมสิไปแจ้งเฮ็ดหยังมันว่ามันกรรมของผมมันบ่เป็นเรื่องของผมมันเรื่องของหมู่เจ้ามันกรรมของหมู่เจ้า หมู่เจ้าบ่ได้มาสร้างกรรมสร้างเวรกับผมผมสิไปเฮ็ดกับหมู่เจ้าเฮ็ดหยัง นะแม่นว่าผมสิได้ค่าหัว 300,000 ต่อคนนะครับถ้าแจ้งคนวีนะคนผีนะ บอกต่อหม้อให้ไปจับคนผีนี่คนละ 300,000 นะครับค่าหัว ผมก็บ่เฮ็ดครับผมบ่เฮ็ดอยู่แล้วคนไทยนำกันแล้วหมู่เจ้าบ่ได้มีเรื่องมีเล่าอิหยังกับผมผมสิไปแจ้งตำรวจจับหมู่เจ้าเฮ็ดหยังมันผัวเจ้ามันเมียเจ้ามันคนละเรื่องกันมันกรรมไผกรรมมัน มันเป็นกรรมของผัวเจ้าเมียเจ้าถ้าผมไปแจ้งตำรวจจับ มันก็เป็นกรรมของผมอีก เฮาบ่ได้มีกรรมมีเวรต่อกันสิมาจองกรรมกันเฮ็ดหยังเนาะมันบ่แม่นเรื่องของผมมันก็จัดการกันเองถึงแม้ว่าหมู่เจ้า ให้ แจ้งตำรวจจับเมียเจ้าเมียเจ้ากลับไปบ้านเขาคือเก่าบ่ แจ้งตำรวจจับผัวเจ้าผัวเจ้าเขากลับไปบ้านเขาจะคือเก่าบ่ถ้าเขามีคนใหม่แล้วบัดนี้ เผลอๆบางคนเพิ่งมาหนี้สินบ่ทันหมดซ้ำนี่ มันหลายอันหลายอย่างครับพี่น้องนี่คือเรื่องจริงจักไผต่อไผเนี่ยทักมาหาผมแต่ละมื้อนี่ จักเรื่องหยังเป็นเรื่องหยังผมก็รับเรื่อง ผมนี่ซ้ำกันกับสารไข่ฟงละตอนนี้ยากหลายนะครับแต่ว่าก็ยินดีที่จะตอบรับ ทุกคอมเมนต์ทุกแชทอิหยังก็ตอบมาผมก็ตอบทุกคนล่ะ นะครับพี่น้องนี่คือเรื่องเล่าที่ผมมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า ชีวิตในต่างแดน ถ้าผู้ใดสิไปนี่ขอให้หนักแน่นเรื่องจิตใจนะครับพี่น้อง นี่เห็นว่าขนาดมาน้ำกันก็ยังเป็น อันนี้มาไผมามันนี่ผมบอกเลยนะครับว่าต้องใจหนักแน่นนะครับต้องใจหนักแน่นให้มากเลยเรื่องแบบนี้นะครับ สงสารคนที่เขาถ่าเฮา ถ้ามู่เจ้าว่าสงสารผัวเจ้าเจ้าว่าสงสารเมียเจ้าให้เจ้าสงสารลูกเจ้าแน่ ลูกเจ้าเขาบ่รู้เรื่องรู้เล่าอย่างนำเขาต้องมารับกรรมเจ้าเขาต้องมาเปลี่ยนกำพร้ากำพร้อย สงสารนะครับเห็นเด็กน้อยเป็นกำพร้ากำพร้อยหลายแห่ง ให้สงสารเด็กน้อยตาดำๆที่เขาบ่รู้เรื่องรู้เล่าแน่ เขาทาให้พ่อให้แม่นี่ไปพร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ไปนอกน้ำกันเขาก็จะให้พ่อกับแม่เขานี่หอบเงินหอบข้ามกลับมาหาลูกหาเต้าเขาพร้อมหน้าพร้อมตากัน นะครับ เรื่องเล่านี่เอามาฝากให้พี่น้องเตือนสติพี่น้องคนไทยเฮาจักหน่อยไปไสก็มีเบิดทุกประเทศ ทุกประเทศไปอ่านเบิ่งไล่คอมเมนต์คลิปเก่าน่ะ อันที่ผมลงไปอุทาหรณ์ชูรักในต่างแดนน่ะคลิปแรกนั่นคนเบิ่งก็สิพอแสนแล้วเจ้าไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ ผมอ่านแล้วผมก็สงสารหลายคนเจอเรื่องราวแบบนี้มากมายนะครับพี่น้อง มาฝากไว้พี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะครับเด้อถ้าว่าเปลี่ยนประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องฟัง เด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ลงไปแล้วคลิปนึงคนเล่นน้ำแข็งพากันไปเล่นน้ำแข็งไปน้ำกัน4คน5คนนะครับเนาะ ก็เป็นคลิป แบบ ผ่อนคลายจักหน่อยเว้าแต่เรื่องมันซีเรียสหลายกะ มีคลิปผ่อนคลายให้พี่น้องได้เบิ่งนำเด้อครับเด้อก็มาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ขอให้ใจหนักแน่น ใจหนักแน่นคือหินหนักหมื่นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันไว้ผัวเมียนี่สถาบันครอบครัวเป็นสิ่งที่ เป็นสถาบันที่ควรที่จะ รักษาไว้ ควรที่จะถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน นะครับผมอันนี้คือความคิดของผมนะผู้ใดคิดแบบใดผมก็บ่รู้ ถ้าผู้ใดคิดว่าผมเอาเรื่องคนอื่นมาบอกผมก็ต้องขออภัยหลายๆสำหรับคนโลกสวยนะครับเด้อฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนโควิดระบาดหนักคนไทยติดหลายแฮงตอนนี้นะครับเด้ออยู่ไสก็ขอให้ปลอดภัยครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ้านมือนี้คือเบาด่วนครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สนอง วรรณษากับตุกกี้แรงงานไทยในเกาหลีครับผม ได้กล้องจับแต่ว่า ฝากติดตามช่อง YouTube สนอง วรรณษาด้วยครับเด้อเอาลง <laughs>